วันนี้นะคะหลังจากที่เรารีวิวไม้ Li-Ning Victor Yonex เนาะรีวิวไปเยอะมากเลยหลายตัวนะคะ ก็เรามาลองเปลี่ยนยี่ห้อกันบ้างนะคะ เป็นวันนี้ก็จะมาเป็น VS นะคะ ซึ่งที่เลือกมาเนี่ย เป็นไม้ที่ร้านเขาบอกว่าขายดีมาก ขายแบบถล่มทลายนะคะ เราก็จะมาลองตีดูซิว่า ไอ้ feel ที่คนชอบเนี่ยมันคือ feel นี้หรอ สเปคของไม้นะคะ เอาอันนี้ก่อนนะ 70x ตัวนี้เป็นไม้ balance น้ำหนักจะอยู่ที่ 80 ประมาณ 84 เนาะ บวกลบ 2 หรือ 82 บวกลบ 2 นั่นแหละจ้ะจำไม่แม่นเท่าไหร่ ก็ 4U เนาะ แล้วก็หัวมันเนี่ยจะอยู่ที่ 295 นะคะ ก็เป็นไม้แบบกลางๆ ก้านกลางนะ แล้วก็ขึ้นเอ็นได้ 30 ปอนด์ ส่วนอันเนี้ย มันเป็นไม้หัวเบานะคะ สเปคเหมือนกันเลย อะไรเนี่ยก้านกลาง หัว 290 บวกลบ 2 นะคะ แล้วก็ ขึ้นเอ็นสูงสุดได้ 30 ปอนด์เหมือนกันเนาะ ก้านกลางนะคะ ก็ สองไม้เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยี 1K woven เนาะ มันจะเขียนอยู่ที่ไม้เลยนะ 1K woven 1K woven นี่มันคืออะไรนะคะ มันก็คือเขาจะเอาแผ่นคาร์บอนนะ มา ถักทอกันให้มันแน่นขึ้น แต่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะก็เป็นจุดขายของสองไม้นี้เนาะ 1K woven แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย สองไม้เนี้ยราคามันไม่ได้แรงเนาะ แต่เขาใช้ อะไรนะเขาเรียกว่า วัสดุที่แข็งแรงอ่ะเขาใช้ กราไฟต์ในระดับ 30T นะตัวเนี้ย 30T 30T นี่ก็คือมันสามารถรับแรงกดทับได้ 30 ตันอ่ะ แล้วนี้ยิ่งหนักเลยนะ อันเนี้ย 40T นะ ก็คือรับได้ 40 ตันอ่ะ แล้วก็ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ย เขาขายกันเกือบ 5,000 นะ แต่ตัวเนี้ย 3,500 มีทอนนะ ก็คือ 3,490 อ่ะแถมเอ็นแถมกิฟ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนคลิปตอนตีกันเนาะว่า มันตีดีไหม
โอ้ยมีคนจะไปหน้า โอ้โห ตีป่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึง feeling ในการตีนะ เอาไม้แรกก่อนนะUltra Woven 70x นะคะ ไม้เนี้ยคือ พอจับปุ๊บเนี่ยตีได้เลย มันเป็นไม้ที่ตีง่าย ตีสบายนะ คือไม้เนี่ย มันเป็น feel ที่แป้งตีอยู่แล้วด้วยแหละ แป้งก็เลยบอกว่ามันตีสบายเนาะ ด้วยแบบก้านกลางหัวกลางนะ แล้วก็ไม้ไวๆเฟรมตัดอากาศเนี่ย feel ที่แป้งชอบเลย ไม้ตัวนี้มันจะคล้ายกับเบฟ12 นะคะ ข้อดีของมันเนี่ย ไม้มันไวมาก แล้วก็ ก้านมันดีดเนาะทำให้เราไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะสำหรับใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะชอบนะ แต่ใครที่แบบเป็นสายบุกบ้าพลังเนี่ยก็น่าจะยังไม่ชอบเนาะเพราะไม้นี้มันจะเป็นไม้แบบสายเบาสายตีสบายอะ่ะ ไม้เนี้ยมัน ราคาแค่ 1,990 บาทนะคะ ใครที่ชอบไม้แนวเบส12เนี่ยแล้วอยาก ลองแล้วคิดว่ามันราคาสูงไปเนี่ย ไม้เนี้ยใกล้เคียงมาก ส่วนจุดที่แป้งไม่ค่อยชอบนะ คือปกติแป้งจะใช้ไม้ตัวท็อปเนาะ แล้ว มันจะไม่ค่อยสะท้านเท่าไหร่ ตัวเนี้ยถามว่าสะท้านไหมนะ คือแป้งอ่ะดันไปลอกกิฟมันออก มันก็เลยแบบเวลาตีมันจะสะท้านแบบนิดนึงอ่ะเข้าข้อมือเรานิดนึง แต่วิธีแก้ก็คือพัน cushion นะคะ พัน cushion เข้าไปเนี่ย มันลดอาการสะท้านได้เยอะเลย ยิ่งเราพันเยอะมันก็ยิ่งลดได้มากเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น Ultra Woven 88s นะคะ ตัวเนี้ย มันเป็นไม้ซีรีส์ต่อกัน ซึ่ง ความแตกต่างของมันเนาะ ไม้ตัวนี้หัวมันจะเบา คือมาจับตีครั้งแรกเนี่ยหัวเบา ไม้เบา นะ แต่ก้านอะดีมาก ก้านดีด แล้วก็ไม่สะท้าน คือตีไปเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แบบตีนุ่มแล้วก็เด้งอันหนึ่งเลยเนาะ ถามว่าไม้ตัวนี้มันคล้ายกับอะไร หัวมันคล้ายAura Speed 100X ถามว่าเหมือนไหมมันไม่ได้เหมือนทั้งหมด แต่หัวมันคล้าย หัวมันเบาแบบนั้นเนาะ แต่ก้านเนี่ยมันนุ่มกว่า แล้วก็ดีดกว่า แล้วก็อ่อนกว่าด้วยเนาะ คือก็งงเหมือนกันนะ เป็นซีรีส์ต่อกัน แต่สเปคไม่คล้ายอ่ะ คือตัวเนี้ยออกเป็นไม้ balance ที่ตีไว ส่วนตัวเนี้ยเป็นไม้หัวเบาที่ตีไว นะ ต่อมานะคะ สองไม้นี้เหมาะกับใครเนาะ 70x เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ชอบตีแบบ all around ไม้ตีสบายๆ ตีเรื่อยๆ ได้ทุกรูปแบบ ไปมันทั่วคอร์ต ส่วนไม้เนี่ยเหมาะกับคนที่ ชอบเล่น กลางคอร์ตเล่นหน้า อันนี้จะเหมาะมาก คือ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 3,490 บาท มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ต่างกันประมาณ 1,500 แต่สิ่งที่แตกต่างเลยคือก้านตัวนี้ดีมากเนาะ ก้านดีดแล้วก็นุ่มมาก ตัวนี้ไม่ได้แย่นะ มันโอเคอยู่เหมือนกัน แต่ว่า แป้งไปลอกกิฟแป้งเลยรู้สึกมันสะท้านไปนิดนึง แต่ถามว่าในราคา 1,990 อะคุณได้ไม้ขนาดเนี้ย มันโคตรคุ้มค่านะคะ แล้วก็ เราก็แค่พัน cushion มันเพิ่มเข้าไปเนาะมันก็ลดอาการสะท้านได้เยอะมากนะ ก็ถ้าถามว่าสองไม้เนี้ยแป้งชอบอันไหนนะ คือตอบไม่ได้เลยอะ คือลองตีแล้วก็แบบเราก็คิดแบบเฮ้ยเราชอบอันไหนวะคือเราชอบ feel ของไม้เนี่ย เราตี feel นี้อยู่แล้วว่ามันตีง่ายแบบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยจับไม้ปุ๊บใส่ได้เลย แต่ไม้เนี้ย ก้านมันดีอะมันนุ่มอะ มันตีแบบเร็วๆเล่นลูกหน้าดีมากไม้มันไวมากเลยนะตัวเนี้ย คือก็ไม่คิดว่าจะมีไม้ไหนที่แบบให้ความรู้สึกแบบไวเหมือน 100x เหมือนเวฟ12อะแต่สองอันเนี้ยมันได้
แล้วเป็นไงบ้าง
เอาไหนก่อน
ชอบอันไหนอะ
ชอบมัน
เพราะ
เห็นไหมเหมือนกัน
เพราะว่า
มึงตีแล้วเหรอ
ไม่เมื่อวานเขาตีอันนี้
ก้านดีกว่า แล้วก็หัวเบา เล่นเกมหน้าไว รับก็ดี อันนี้มันออราวไปหน่อย
เราไม่ชอบเหรออเรา
ตีง่าย ไม้ตีง่าย ไม่ชอบเหมือนกัน
อันไหนตบแรง
อันนี้ตบแรงกว่า อันนี้เกมรับ อันนี้เกมบุกก็ได้ รับก็กลางๆ
แต่ชอบ
ชอบ
พี่เอก
Safe ก็ดี
เหรอ
ไม่เปลืองแรง
และไอ้88เออะ
อันเนี้ย safe เปลืองแรง
อ่า
มันหัวมันเบาจัดๆเลย
อืม
ตีแล้วไม่ค่อยไป
อืม แล้วลูกหน้าดีปะ
อันนี้ดีกว่า
อันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
อ๋อ
รวมๆแล้วอันนี้ดีกว่าหมดเลย
อืม
บอกเลย
โอเค
ตีละ
ครับผมก็คือมันจะแบบ ด้านด้านนิดนึงนะครับผมดาดได้ตบได้แต่มันจะอาจจะยังไม่ค่อยมีจังหวะ แต่ทีนี้เนี่ย เหมาะกับคนที่control ลูกเก่งอะไรเงี้ยเล่นหน้าอะไรเงี้ยจะได้เปรียบนะครับผมแต่พอไปตบด้านหลังอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เปรียบครับผม สำหรับส่วนตัวผมนะครับผม
ท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบคุณบริษัท VS ที่ผลิตไม้ ราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสูงนะมาให้ เรา user เนี่ยได้ใช้กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะตอนนี้มี Facebook แล้วนะคะชื่อแป้งสุพิษเนาะ PANG SUPISS นะคะลองไป search ดูกันเนาะสำหรับใครที่มีข้อคำถามหรือว่าอยากพูดคุยก็สามารถทัก Messenger ได้นะคะแล้วก็ใครที่สนใจไม้ VS ก็ สอบถามมาทาง Messenger ได้นะคะ